ถ้าสมมติ basic เลยที่เมื่อกี้กวางบอกว่าถ้ากวางจะขึ้นห้องใช่ป่ะกวางจะบอก Hey Google I'm going upstairs
Don't forget to defrost dog.
อันนี้ก็บอกว่าอย่าลืม defrost อาหารหมานะ
อ้าวมัน
นี่มันเตือนด้วยเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะปิดทุกอย่างปิดแอร์ปิดแล้วก็เปิด
แอร์ปิดแล้ว
แอร์ดับไปแล้ว
แอร์ดับไปแล้วแอร์เงียบไปแล้วไอ้โบ
ไม่นี่ไงเพื่อน
แล้วมันก็จะไปเปิดแอร์กับเปิดไฟห้องนอนรอให้กวางเลยอะไรอย่างนี้
แต่นี่คือเราเซตไปแล้วทั้งหลัง
ใช่
มันเปลี่ยนสีได้ใช่ปะ
เปลี่ยนสีน่าจะได้นะ ลอง
ลองดู
มันมีสีอะไรบ้างต้อง
ทุกเฉดสีเลยครับ
ขอกูใครคุยใครคุยกับไปจบกูคุยก่อน
ชนะได้คุย
ชนะ
ได้ไปจบ
กู
ไม่ค่อยมีเพื่อนกัน
ไม่เคยเล่นเลยเด็กเขาเล่นมานานแล้วไง
Hey Google My name is เผือกนะ
มึงไม่ได้แนะนำมันไม่ใช่เพื่อนใหม่สั่งเขาเลย
Hey Google turn on the light
เขาบอกนี่กูก็ on ให้มึงแล้วไงไฟ
แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องของเรา One Playground ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับรายการเคหสถานบานปลาย
ครับผม ครับผม